นี้ผมมาที่โพทองครับผมตลาดยุทธนานะครับ ผมมาเจอบาร์บีคิวร้านน้องเพ็นนะครับผม ซึ่งโคตรน่ากินเลยผมเห็นปุ๊บเลยเนี่ยโอ้โห ต้องแวะเอาเลยครับผม นี่ครับ คือแบบน่ากินมากครับ ไม้ละห้าบาทด้วยนะ ประเด็นเลยอ่ะคือแบบไม้โคตรถูกอ่ะโอ้โห นี่ครับป้านุชป้านุชเป็นคนย่างนะครับผมนี่ครับ เนื้อหมูสลับมันนี่ผมเอาแต่บาร์บีคิวหมูมานะเขาจะมีหมูกับไก่นะครับผมมีสองอย่างซอสมะเขือเทศกับซอสพริก นี่ผมเอาซอสพริกมา ไม้ละห้าบาทอ่ะคือแบบโคตรถูกแล้วคือ ผมว่าคุ้มค่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองหน่อยนะ อือหือ หมูนุ่มเขาหมักอร่อยมากเลย เป็นบาร์บีคิวที่โคตรถูกและโคตรอร่อยเลยครับผม ตลาดยุทธนาครับ ยังไงก็ไม่ผิดหวัง ถ้าลองมาได้ชิมที่นี่นะ เด็ดมากเลย ไม้ละห้าบาทถูกมาก เพื่อนๆดูครับผม คือแบบเยอะมากเลยนะ นี่ เยอะมาก เยอะมาก
เยอะถึง
ดูครับ นี่ครับ ดูครับ คือ อร่อยด้วยครับผม เนื้อปนมันอ่ะ ห้าบาทนะครับผมห้าบาทบาร์บีคิวห้าบาทครับ ทั้งหมูทั้งไก่นะครับ นี่ครับ มาอร่อยมาชิมได้เลย ยุทธนาจังหวัด เอ้ย ยุทธนาอำเภอโพธิ์ทองนะ นี่เลย ผมบอกเลยว่าเด็ดจริง เด็ดจริง